สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกัน คันนี้เป็น 4 ประตูรุ่นยอดฮิตนะครับ DBL XLS ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 889,000 บาทไม่รวมแต่งนะครับผม ซึ่งคันนี้จะแต่งไปแนวแบบชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะครับ แล้วก็มียกสูงขึ้น 2 นิ้ว เป็นยางใหญ่แบบ mud terrain นะครับ เปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดขนาด 405 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่มากับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับผม ในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวรถเนี่ย ของแต่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีกระจังหน้า แล้วก็มีชุดตัวนี้สเกิร์ต อันนี้ครอบทับไปนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนออกเหมือนตัวของชุดแต่งแรปเตอร์นะครับ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยโมเดลจากตัวรถเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะเนี่ยตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED มีไฟวิ่งกลางวัน Daytime Running Light อันนี้ก็คือออปชันแบบตัวรถมาเลยก็คือถือว่าคุ้มเลยในส่วนของฟังก์ชันของไฟหน้าได้ลำแสงที่เป็นสีขาว เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราใช้รถใช้ถนนตอนที่ฝุ่นเยอะหรือว่าควันเยอะหมอกเยอะนั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นของแต่งใหม่นะครับ กระจังหน้าก็จะมีหลายแบบนะ เราเคยจะเห็นภาษาอังกฤษตัวที่เป็นกระจังหน้า อันนั้นก็จะเป็นกระจังหน้าอีกแบบนึง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นของชุดวิกเตอร์นั่นเอง ก็จะเป็นกระจังหน้าลายซี่แบบนี้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ด้านบนก็จะมาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะ ไฟ 3 จุดก็จะมี 2 สี มีสีขาวกับสีเหลืองนั่นเอง สามารถเลือกได้และระบุได้ เห็นไหมครับตัวนี้จะมีคำว่าวิกเตอร์ระบุมาเลยก็คือชุดแต่งเขานั่นเองนะครับ กระจังหน้านะครับ ถ้าพิเศษสุดเลยก็คือของวิกเตอร์เนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นไฟ LED นะครับ เป็นกระจังหน้าตัวเดียวนะครับ ที่ให้ไฟตัวนี้มานะครับ ถ้าเป็นกระจังหน้าตัวอื่นเนี่ยตรงนี้จะไม่มีไฟเนาะสำหรับตัวชุดแต่งกระจังหน้านะครับผม ด้านล่างนะครับก็คือตัวนี้เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์นะครับ ครอบทับตัวกันชนหน้าเดิมของโรงงานเข้าไปนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะก็จะเป็นสีตัวรถเนาะอันนี้เป็นสีดำและอันนี้เป็นสีออกเทาๆหน่อยนะครับ อันนี้คือชุดกันชนหน้าที่ครอบไปนะครับของวิกเตอร์นั่นเองนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะ ถ้าเกิดเป็นตัวของอย่างแรปเตอร์หรืออะไรต่างๆ อันนี้อาจจะแกะออกแล้วก็ใส่ตัวของแรปเตอร์เข้าไปแทน แต่ถ้าเกิดเป็นวิกเตอร์คือครอบทับไปได้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเนี่ยโมเดลของตัว XLS นะครับมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาอยู่แล้วนะเนี่ยก็อยู่แบบนี้เลยนะครับ ตัวชุดสเกิร์ตก็คือจะไม่บังเว้นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกไว้นั่นเองนะครับสำหรับตัวด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของด้านหน้า ด้านบนนะครับ ฝากระโปรงเนาะก็ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปนะครับเราเรียกว่าสกู๊ปทรงของวิกเตอร์นะครับก็คือเป็นงานของวิกเตอร์ทั้งคันเลยนะครับ พวกชุดแต่งอะไรต่างๆ ก็จะเป็นทรงไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ไม่บังสายตาด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์ของวิกเตอร์บอกอยู่ด้วยก็คือตรงนี้ถ้าเราดูดีๆจะเป็นคำว่าวิกเตอร์ระบุมาเลย สวยงามแล้วก็ไม่บังสายตาด้วยสำหรับตัวสกู๊ปทรงนี้นะครับผมคิ้วล้อนะครับจะเป็นคิ้วล้อประมาณ 5 นิ้วนะครับเป็นทรงของวิกเตอร์นะครับอันนี้เราจะเลือกทรงอื่นไม่ได้นะ เพราะว่าจะเป็นงานชิ้นเดียวกับตัวชุดกันชนด้านหน้าของวิกเตอร์รอบคันเนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับสำหรับตัวคิ้วล้อของวิกเตอร์นี่มีระบุคำว่าวิกเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วย ก็ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กกับยางนะครับแม็กกับยางอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ โมเดลของรถเนี่ยจะเป็นแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นยาง HT ดอกเรียบๆนะครับ มาจากโรงงานเนาะแต่อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแบบออฟโรดเลยนะครับ ก็คือแม็กจะเป็นลายก้านที่มีสีเงินเงินขีดแบบนี้นะครับ เป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะ จริงๆเนี่ยแม็กก็มีให้เลือกหลายลายลูกค้าสามารถระบุมาได้ แต่ลูกค้าชอบลายประมาณนี้สำหรับเคสนี้เนาะแล้วก็ตัวยางเปลี่ยนใหม่เป็นยางแบบเขาเรียกว่าดอกใหญ่หรือว่า mud terrain นะครับเป็น 20 นิ้วนะ หน้ายางเนี่ยจะเป็น 33คูณ 12.5 R20 นะครับ ตัวดอกยางเห็นไหมฮะตัวนี้ดอกยางค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็คือลักษณะของยางเนี่ยเราเรียกว่า mud terrain mud terrain เนี่ยจะเป็นยางที่ดอกใหญ่แล้วก็สวย แต่ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องเสียงนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเราไปวิ่งบนถนนทางดำหรือว่าทางเรียบๆเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างดังสำหรับดอกยางที่ใหญ่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เสียงที่เงียบลงแล้วดอกมีดอกนิดหน่อยก็คือลองดูเป็น AT ก็ได้เป็น All Terrain นะครับ แต่ถ้าเกิดงบถึงสามารถขยับไปยาง RT ก็ได้นะครับ เพราะว่ายาง RT เนี่ยจะแพงสุดในลักษณะของยางประมาณนี้นะครับ แต่ว่า RT เนี่ยก็จะให้เสียงที่เงียบกว่าแต่ดอกใหญ่ประมาณนั้น มีความสวยงามเหมือนกับ MT คันนี้นะฮะ อย่างคันนี้ก็เน้นลุยเป็นหลักเลยสำหรับ MT ลุยโคลนลุยทรายหรือว่าอะไรต่างๆ เพราะว่าดอกใหญ่สกุยได้ดีนั่นเองนะครับสำหรับตัวดอกยางที่ใหญ่ขนาดนี้ นอกจากแม็กกับยางขนาดใหญ่นะครับ มีอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนอยู่อีก 2 อย่างนะครับ ก็คือเนี่ยครับเห็นไหมครับสีแดงๆด้านบน สีแดงๆด้านบนเนี่ยเราเรียกว่าปีกนกนะครับ ปีกนกเนี่ยทำหน้าที่กดหน้ายางนะครับ ให้สัมผัสกับตัวพื้นถนนมากที่สุดนะครับ ป้องกันปัญหายางกินนอกกินในนั่นเองสำหรับตัวปีกนกที่เปลี่ยนไป ปีกนกของคันนี้ก็ใส่เป็นของออปชั่นนะครับสำหรับปีกนกก็อีกแบบนึงมีของอีกค่ายนึงนะจะเป็นของโย่งนะครับ อันนี้ก็ใส่ในเรื่องของการปรับในเรื่องของหน้ายางนะครับสำหรับตัวปีกนก แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงที่อยู่ด้านในอยู่ด้านหลังดิสเบรกนะครับที่เราเปลี่ยนไปด้วยสำหรับตัวยางใหญ่ขนาดนี้แล้วก็รถยกจำเป็นต้องเปลี่ยน2อย่างนี้เพิ่มไปด้วยนะครับแก้มข้างนะครับระบุคำว่าเทอร์โบมาเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแปรผันอยู่แล้วอย่างที่กุ้งบอกหน้าคลิปนะครับกระจกมองข้างนะครับจะเป็นขนาดใหญ่นะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงกระจกสังเกตง่ายนะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวเพราะว่ามันอยู่ในระดับมุมสายตาพอดีเลยนะครับสติกเกอร์นะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนลูกค้าออกแบบได้นะแต่อันนี้เป็นแบบที่ลูกค้าอยากได้ก็คือส่งแบบนี้มาเราก็จัดให้แบบนี้เลยสวยๆมีหลายแบบหลายลายถ้านึกไม่ออกเราก็มีตัวอย่างให้ดูนะแต่ถ้าเกิดมีแบบก็ส่งมาให้ดูได้เลยนะครับกลับข้างนะครับด้านข้างประตูกลับข้างเนี่ยเวลาใส่ไปเนี่ยมันก็ดูด้านข้างเนี่ยดูมีมิติขึ้นดูลอยขึ้นนะครับเป็นกลับข้างของวิกเตอร์นะก็คืองานวิกเตอร์รอบคันเลยสำหรับคันรถคันนี้นะครับ ด้านบนของตัวรถนะครับคือตัวนี้นะครับราวหลังคาเนี่ยมีเลือก2สีนะครับจะเป็นสีดำล้วนแบบคันนี้หรือว่าจะเป็น two-tone ก็ได้ two-tone คือตรงนี้สีดำแล้วตรงนี้สีเงินเนาะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำทั้งหมดนะครับจริงๆโมเดลของตัวรถ XLS เนี่ยบนหลังคาเนี่ยจะไม่มีราวหลังคาตัวนี้นะครับก็อันนี้เป็นของแต่งที่เราแต่งเพิ่มไปนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวหลังคารถนั่นเองนะครับดูโดดเด่นขึ้นประมาณนั้นเลยนะครับด้านบนขอบกระบะตัวนี้ใส่เป็นบาร์เหล็กนะครับตัวนี้เป็นบาร์เหล็กของ Outlander นะครับเป็นบาร์เหล็กที่มีไฟเบรกอยู่ด้านบนด้วยนะเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยไฟเบรกก็จะติดด้านบนไปด้วยนอกจากติดที่ขอบกระบะซึ่งเป็นไฟเบรกที่ติดตั้งมากับตัวโรงงานอยู่แล้วก็มีไฟเบรกเพิ่มที่บาร์เหล็กตัวนี้ด้วยนะครับผมด้านท้ายเนี่ยใส่ สติกเกอร์คำว่า Raptor เพิ่มเติมเข้าไปนะเนี่ยครับ จริงๆ อยากได้เป็นลายอื่นก็ได้นะสำหรับด้านท้ายสำหรับตัวลายสติกเกอร์นะครับผมด้านหลังที่เป็นของแต่งเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ไฟท้ายอันนี้เปลี่ยนใหม่นะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับก็คือเวลาเหยียบเบรกเลยอะไรต่างๆเวลากลางคืนเนี่ยมันจะติดยาวเลย ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นไฟท้ายทั่วไปเนี่ยอย่างไม่ว่าจะเป็น Wildtrak 4x2 มันจะติดแค่ครึ่งเดียว ถ้าติดแบบเต็มเลยนะครับจะเป็น Wildtrak 4x4 เท่านั้น อันนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ให้เป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับดูสวยๆเลยนะครับ ดูรมดำด้วยสำหรับไฟท้ายนะครับกันชนท้ายนี่เป็นโมเดลที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะ เพราะว่าตัว XLS มีกันชนท้ายมาอยู่แล้ว ด้านท้ายที่แต่งเพิ่มไปคือเนี่ยครับครอบฝาท้ายกระบะเห็นไหมฮะท้ายกระบะมันจะไม่ดูเรียบเกินไป เพราะว่าตัวนี้เป็นครอบฝาท้ายจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนตัว X นะครับเนี่ยเป็นสีดำเงาเนาะตัดกับสีดำด้านนะครับ แล้วก็เว้นโลโก้คำว่า Ford ตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัว โลโก้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะมีกล้องมองหลังเห็นไหมฮะอันนี้เป็นกล้องมองหลังนะครับไฟเบรกที่บอกก็คืออยู่ด้านบนก็คือตรงเนี้ยเห็นไหมฮะไฟเบรกของตัวรถนั่นเองสำหรับเวลาเราเบรกเพิ่มความปลอดภัยให้มันสังเกตง่ายนั่นเองสำหรับตัวไฟเบรกตรงนี้นะครับผม ขยับเข้ามาด้านในนะครับ ตัวนี้ของแต่งที่อยู่ด้านในก็คืออันนี้ครับเบาะหนัง ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นด้ายที่มาเดินก็จะเป็นสีเทา จริง ๆ ด้ายที่มาเดินเนี่ยระบุสีได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นสีอะไร อย่างคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีเทานะครับ ก็ดูสวยงามเลยนะครับ เพราะจริงๆโมเดลของตัว XLS เนี่ยจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่กันความร้อนนะครับสำหรับออปชันตัวนี้เปลี่ยนไปก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ด้านในของตัวรถออปชันจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นจอนะครับ จอขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้หน้าจอ 10 นิ้วนะครับ หน้าจอ 10 นิ้วก็รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลย ไม่ต้องมีสายมาเกะกะแล้วนะครับสำหรับตัวภายในของตัวรถนะครับ หน้าปัดแสดงผลที่ฝั่งคนขับนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลเลยนะ ขนาด 8 นิ้วก็มีความหรูหราเลยสำหรับตัวรถที่ราคาประมาณสัก 800,000 ได้หน้าปัดดิจิตอลเนี่ยหรูๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ 2 ของ Ford เนี่ยก็ได้โหมดการขับขี่ไปถึง 4 โหมดนะ ก็คือตรงนี้เวลาเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ทั้ง 4 โหมดนะครับ เดี๋ยวกุ้งกดให้ดูนะกด1ทีนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ครับ โหมดแรกเลย โหมดปกติครับ โหมดที่ 2 ก็เน้นประหยัดครับ โหมดที่ 3 นี่ลากพ่วงครับ โหมดสุดท้าย อันนี้เราเรียกว่าฝนตกถนนลื่นหรือว่า slippery นะครับ เวลาเราเข้าโหมด slippery นะครับ เครื่องยนต์แล้วก็ตัวคันเร่งนะครับ จะตอบสนองช้าลงเพื่อป้องกันในเรื่องของการเสียการทรงตัวหรือว่าท้ายปัดนั่นเองนะครับ เป็นโหมดพระเอกของตัวรถคันนี้เลย 4 โหมด โหมดการขับขี่ ถึงแม้จะเป็นตัวขับ 2 นะครับ แล้วก็ราคาไม่ถึงล้านได้โหมดการขับขี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ DBL XLS สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถแต่งแบบคันนี้นะครับ เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ โทรมาสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ